ทัวร์ถล่มพรรคประชาชนหลังออกมาแสดงจุดยืนไม่เห็นด้วยกับการที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์จังหวัดอุบลราชธานี มีนโยบายงดการรักษาพยาบาลให้กับชาวกัมพูชาอ่ะและชาวเน็ตคิดเห็นเรื่องนี้กันว่ายังไงล่ะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะกิ่งอยากให้ทุกคนลองฟังเสียงของบุคลากรทางการแพทย์ดูก่อนว่าเขาคิดเห็นเรื่องนี้ว่ายังไง
ที่ที่คุณโจมตี กลายเป็นพื้นที่อันตราย กลายเป็นพื้นที่ที่ไม่มีความปลอดภัยอยู่แล้ว ประชาชนคนไทยเองในพื้นที่ก็ไม่รู้จะไปรักษาที่ไหนแล้วนะครับ แล้วคุณจะให้รับคุณมารักษาที่ไหนก่อนครับ
ซึ่งทางด้านของพรรคประชาชนก็ได้หยิบยกอนุสัญญาเจนีวาขึ้นมาในเรื่องของสิทธิมนุษยชน ซึ่งถือว่าการเลือกปฏิบัติของโรงพยาบาลในการรักษาผู้ป่วย ถือว่าขัดต่อหลักของ International Humanitarian Law จะทำให้ประเทศไทยเสียหายอย่างมากในเวทีโลก และเสี่ยงต่อการถูกกัมพูชานำไปขยายผลในเวทีระหว่างประเทศ ซึ่งพรรคประชาชนเนี่ยเขาก็ย้ำอีกนะคะว่าความขัดแย้งในครั้งนี้เนี่ยถือเป็นเรื่องระหว่างรัฐต่อรัฐ เราไม่ต้องการให้ความขัดแย้งบานปลายกลายเป็นความขัดแย้งหรือความเกลียดชังระหว่างประชาชน เพราะถึงที่สุดแล้วประเทศไทยกับกัมพูชาก็ยังคงต้องกลับมีความสัมพันธ์ในฐานะเพื่อนบ้านที่มีการติดต่อแลกเปลี่ยนทางเศรษฐกิจและสังคมต่อไปค่ะ